มาครับ พบกับหมากรุกไทยออนไลน์ ในโหมดท้าดวล เจอกับคุณ user 128412มาขโมยแล้วครับ นั่น ใช่ไหม ไม่ต้องสนใจครับ แลกเข้าไป ก็กินตรงนี้ได้นะ ให้เขา เป็นไง ม้าขโมย เราโดนขโมยแล้ว <laughs> ไปครับ กลับครับ เราเก่งเบี้ยนี่หว่า ไป กลับมาก่อน โอ้ เราพลาดไปนิดนึง พูดถึงนะ มัวแต่ลีลาไปหน่อย เขาเดินดีมากเลยนะครับ เขาเดินดี แล้วเราก็ไม่ละเอียดด้วย กินก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ เดี๋ยวจะหลุดม้าจะหลุด ไม่เป็นไร เกมกลับมา ลุก มาไม่ลุก ถูกต้องมันเราลุกไม่ได้หรอกครับ มันจึงไม่ควรลุกด้วยซ้ำ เนื้อเขาจะเรือลุกเรา ที่เขาเดินแต้มที่มีประโยชน์มากเลยนะ แต่ละแต้มที่เขาเดินเนี่ย ไป ไล่มาทำไม ไม่มีประโยชน์ ไป กินครับ ไป ไป ตลกหรือไงนะ <laughs> อยู่ดีก็เดินมา จะกินม้าเหรอวะ บ้าหรือเปล่า ให้กินก็กินครับ เดินคนมาไล่มาแล้วก็ไม่เดินคนกลับด้วยนะ มาครับ กินครับ โอ้โห หมากสองคู่สั่งอยู่แล้ว จะบ้าหรือไง ต้องกินนะครับ ไม่กินไม่ได้นะครับ นี่เขาอยู่ตาข้านะ ไม่รู้ เขามองเห็นอยู่แล้วครับ แต้มเขาระดับนี้ เอ้า ไม่เห็นเหรอครับ โอ้โห กิน ไม่เอาไม่รีบครับ มา หลบครับ คุณไม่ไหนละจ้าคุณนะ ไป ลุกไปก่อน ลุกไป อ้าว <laughs> ไม่เป็นไร กินไปเลยครับ เสมอเฉยเลยถ้างั้น อ้าว อันนี้คือ อ๋อ มันก็เสมออยู่ดีนะ เราเป็นเบี้ยผูกหมดไง โอเค เสมอ เดี๋ยวบอกว่าจะเดินอีกนะ กินดีครับ เสมอครับ เสมอ อ่ะ ไม่เดิน ไม่นั้นก็ไม่ต้องเดินนะ เดินให้กินก็กิน โอเค ไป จบเกมไวมากครับ